ไก่ทอด ไก่ทอดพี่น้อง ทอดไก่สิกินกับหยังนี่ กินกับตำบักหุ่ง ใกล้สิสุกแล้วแหละ เอามายั่วๆ ยั่วๆเนาะ อืม โอ้ กำลังเหลืองงามเลยเนาะพี่น้อง แซ่บบ่ แต่แซ่บเนาะ ทอดกินนั่นตอนร้อนๆ โอ้ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บพี่น้องเลย ว่ามาน้ำลายไหล เหลืองกรอบแล้วบัดนี้สุกแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก จับเอาโลด โอ้ แซ่บแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย เอือบใส่อัน ผักบัวใส่ เกลือแป้งนัว ต้องใส่ปงใส่แป้งดอกนี่ แบบอันนั้นไม่แต่ซี้นไก่ล้วนๆนี่นะ แต่กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เหลืองเป็นตาแซ่บ กรอบ กรอบนอกนุ่มในเด้พี่น้อง นกจะมักใส่อัน หัวผักบัว หัวผักบัวใหญ่อะนะ แล้วก็ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวเท่านั้นแหละพี่น้อง หมักปะไว้ ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็เอามาทอด เฮ้ย พุ่นน่ะ สีสันบ่ธรรมดา นี่ ซี้นไก่เด้นี่ บ่มีเป้งมีแป้งหยังใดพี่น้องเอ้ย ซี้นไก่ล้วนๆ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย.